ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ชุดนี้เราก็บรรยายกันมาเยอะพอสมควรตั้งแต่ประวัติ นะฮะท่านย้อนดูนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่น กระดาษสา ไทยขาว ที่บันทึกถึงประวัติหลวงวิจารณ์ว่า ท่านไปพบสมเด็จโต มาได้อย่างไรศรัทธาทำไมถึงศรัทธา ทุ่มเททั้งๆที่ ไม่เคยเข้าวัดเลยนะครับ นะทวดทวดเง็กท่านเข้าวัดบ่อยแต่หลวงวิจารณ์เนี่ย ไม่เคยเข้าวัดเลยแต่ตอนหลังมาทุ่มเททั้งชีวิตทั้งทรัพย์สินเงินทองให้กับพระพุทธศาสนา อันนี้เปียกทองนะครับ มี นี่สองข้างนะฮะหูสองข้าง มีฐานฐานฐานเส้นหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์พระประธาน นะฮะอู่ทองนะครับ วันนี้ท่านลองชมดีๆนะฮะอันนี้ถ้าจะสอน ไปไปดู นะครับเห็นนะฮะ อันนี้มีปั๊มคุดมีวจ นะครับ นะครับทองคำก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือองค์ที่หนึ่ง อันนี้จะสอนดูพระเป็นจะภาคีเปียกทองคำนะครับ นะฮะนี่คือองค์ที่หนึ่งนะครับ นะองค์ที่สอง อืมนี่นี่นี่เปียกทองนะครับ ก็มีทองอยู่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เปียกทองนะครับอ่าก็ทั้งชีวิตนะฮะ พันปีก็ไม่หลุดลุ่ยแล้วฮะเพราะว่าเคลือบหนามาก ข้างในก็จะเป็นทองดอกบวก ทองดอกบวกเนี่ยนะฮะมีราคาสูงกว่าทองคำนะครับ ท่าน ส่วนใหญ่จะไม่จะไม่ค่อย รู้รู้จักกันนะครับ นี่ฮะ นี่หลวงวิจารณ์เจตนาสร้างมีคุดมีวจอาจจะไม่ชัด ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลไผ่ดำ นะครับ พิมพ์นี้ก็ จะเรียกนางพญานะครับนางพญาสวยสดงดงาม นะครับ น้อยคนที่จะได้ครอบครองนะครับ นะฮะดูองค์นี้องค์นี้นี่นี่ นะ เขาบอกว่าใครได้ครอบครองไม่มีวันจนนะครับ นะฮะไม่มีวันจน นะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ามีคุด นะฮะมีวจ นะครับ ตรงองค์นี้เขาเรียกกันว่าซุ้มกอนะครับทองก็ประมาณ ห้า ห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นผงสุพรรณบ้างผงสุพรรณ พวกนี้จะจะจะดูไม่ยาก นะฮะดูไม่ยากนะครับนะ อ่าเห็นชัดไหมชัดนะฮะ อ่าเนี่ยผงสุพรรณ นะครับ นี่ข้างหลัง อ่าก็จะมี นะเหล็กไหลฝังอยู่หนึ่งเม็ด นะรับรองว่าไม่มีกันปลอมแน่นอนนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระรอด นะฮะ กล้องมันต้องปรับฮะบางทีมันปรับให้ชัดเนี่ยพระรอดจำไว้นะฮะ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุดเบญจชุดใหญ่ นะครับชุดใหญ่ นะครับ นี่ข้างหลัง อ่าก็จะมี วจแต่ปั๊ม คงจะหรือว่าถูกขัดออกไปไม่ทราบ นะถูกขัดอันนี้คือเป็นคุด น่าจะถูกขัดออกไปเพราะว่ามาแล้วมันสนิมเขียวขึ้นเยอะแยะเลย ไปจ้างเขาขัดนะครับ ก็ท่านได้ชมครบไปแล้วนะครับ นะฮะอันนี้ก็เลือกชมได้นะครับสอนดูพระนะครับขอบคุณครับ